สวัสดีค่ะ สุขุสุขคนมาเจอกับพี่กุ้งผู้เก่าจ้าสาวผู้ไทยผู้เก่าเมียฝรั่งUK กุ้งเต้นผู้เก่าเด้อค่ะ อันนี้บ่ได้ส่องเบิ่งนมเจ้าของเด้อ <laughs> ส่องว่า ไอ้ไมค์มันเปิดบ่นะคะถ้ามันบ่เปิดสิได้เปิดเพราะว่าหลายเทื่อที่ว่าถ่ายออกไปแล้วแล้วไมค์มันบ่เปิดต้องกลับมาเว้าใหม่เนาะค่ะพี่กุ้งอยู่เชียงมูลเด้อค่ะ ตอนนี้พี่กุ้งอยู่เกาะสมุยค่ะ มาเที่ยว holiday 4 อาทิตย์แล้วก็อยู่เกาะสมุยพี่กุ้งอยากจะโชว์ว่าที่เกาะสมุยที่เชียงมูลที่พี่กุ้งเคยมาเที่ยวเมื่อ 11 ปีที่แล้ว กับตอนนี้มันแตกต่างกันจังไดเนาะค่ะ แตกต่างหลายมากเลยค่ะ สิ่งที่แตกต่างก็คือ ตรงเชิงมูลตรงนี้เนาะค่ะบ่ค่อยมีคนเงียบ แล้วยังเป็นป่า 11 ปีที่แล้วยังเป็นป่าอยู่เลยจ้ะแต่ตอนนี้เนาะบ่ค่ะทุกคน ถึงเมื่อก่อนพี่กุ้งมามันจะเป็น high season เนาะค่ะ แต่ก็ยังเป็นป่าและยังเป็นป่าอยู่ข้างทาง แล้วก็ไม่มี hotel เยอะ แล้วก็มีคนไม่อยู่ตรงนี้เยอะ เป็น the beach ที่ว่า quiet อย่างมากแบบเงียบค่ะแต่ว่าตอนนี้หันค่ะ เดี๋ยวสิซ้ายไปเบิ่งเนาะค่ะว่ามันคนหลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะนี่เลยจ้ะนี่เลย คนหลายส่ำใดทุกคนเบิ่งเอาว่าคนหลายส่ำใดจากที่เงียบๆที่มันเงียบๆเนาะค่ะ มันก็บ่เงียบอีกต่อไป เพราะว่าดู นี่ บาร์ตรงพุ่น บาร์ตรงพี่ร้านนี่เป็นร้านใหม่ร้านนี่เป็นร้านใหม่ร้านนี่เป็นร้านเก่า เพราะว่าเมื่อ 11 ปีที่แล้ว พี่กุ้งพาลูกมาเที่ยวเนาะค่ะพอพาลูกมาเที่ยวแล้ว ตอนนั้นมัน storm เข้าเนาะค่ะ พายุเข้าก็เลยลงเล่นน้ำบ่ได้ก็เลยขึ้นมานั่งกินอยู่นี่ซื่อแล้วก็แล้วไปเนาะค่ะ แต่ว่าทางนี้หั่นเงียบอย่างมากเด้อค่ะเมื่อก่อน ตอนนี้บ่เงียบคือเก่าแล้วก็คือทุกอย่างเป็นไปใน 11 ปีที่ผ่านมาที่พี่กุ้งมาเนาะค่ะ แล้วก็สิมีตรงพุ่นนะคะตรงที่พี่กุ้งค่อยไปตรงนั้นน่ะพี่เป็นนั่นน่ะมีแต่คนเขามีเงินมีเงินอยู่เนาะค่ะเฮาบ่มีเงินก็อย่าไปอยู่เถาะ <laughs> แล้วก็ข้างกันที่มันอยู่เป็นเกาะในเกาะที่ว่ามันเป็นข้าวดีตรงนี้เนาะค่ะที่นี่ตรงนี้นะก็คือเป็นเกาะพะงันค่ะ วันที่ 27 นี่พี่กุ้งจะไป full moon party ด้วยค่ะ ไป full moon party แล้วก็ full moon party จะมีทุกเดือนของทุกเดือนเลยค่ะ เพราะว่า moon ขึ้นยามใดก็มีปาร์ตี้ยามนั้นนะคะแล้วก็ถ่ายไปทางพุ่นเนาะค่ะพอเฮาถ่ายไปทางพุ่นเนาะค่ะพี่กุ้งจะหายไปถ่ายไปเบิ่งตรงช่วงที่ว่า หมายความว่าไอ้เกาะตรงนู้นเนาะค่ะไอ้เกาะน้อยๆอัน private ทางพุ่นเนาะค่ะทุกคนเห็นเนาะค่ะมันจะมี hotel น้อยๆทางพุ่น แล้วก็มีบ้านน้อยๆทางพุ่นนี่คือเป็นบ้านของคนที่เขาปลูกอยู่เนาะค่ะถ้าใครอยากไปก็ต้องข้ามน้ำไปย่างจากฝั่งนี้ ไปฝั่งนู่นเนาะค่ะทางพุ่น แต่ว่าพี่กุ้งบ่รู้เนาะค่ะว่าถ้าคนบ่ได้พัก อยู่ hotel ตรงนี้นะสิสามารถข้ามได้บ่เนาะค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่พี่กุ้งอยู่มันบ่มีเด้อค่ะ มันบ่มีบ้านพี่กุ้งก็เลยว่าเอาเขาคือมีบ้านสร้างขึ้นได้แล้วก็มีทุกคนเห็นบ่ค่ะ ตรงนี้ตรงพี่กุ้งอันซี่ตัวนี้นี่ก็มีเป็นบ้านด้วยนะหลังคาด้วยนะ เออ แตกต่างเยอะเลยค่ะตอนนี้ดู แล้วก็สิขอแนะนำเด้อค่ะคันผู้ใดมาเชียงมุ่นที่สมุยเด้อค่ะร้านอาหารร้านนี้โอ้อาหารสุดยอดตั้งแต่มา2อาทิตย์เนาะค่ะ ตั้งแต่มา2อาทิตย์อาหารทุกร้านที่ไปกินมา Green Curry and Red Curry เนาะค่ะ แกงเขียวหวานกับแกงเผ็ด ร้านนี้แซ่บที่สุด number one Green Curry and Red Curry นี่เลยยกมือให้ของเขาแซ่บอีหลี เพราะว่าแฟนบอกว่า I don't think I go eat anywhere again เขาพูดอย่างงี้เขาบอกว่าเขาจะบ่ไปกินไหนอีกเลยเพราะว่าอาหารของเขาอร่อยแล้วคืนนี้พี่กุ้งก็สิพา family เนาะค่ะมากินอีกเทื่อนึงเนาะค่ะคิดว่าจังซั่นเนาะค่ะพี่กุ้งก็เป็นคลิปน้อยๆคลิปง่ายๆคลิปให้ช่วยเห็นว่าเชียงมุ่นมันเปลี่ยนแปลงไปส่ำใดเนาะค่ะพี่กุ้งก็สิกะ มาบอกคลิปง่ายๆค่ะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตามกันและกดไลค์กดแชร์อย่าลืมยกนิ้วให้กันเด้อ thumb up กดแชร์ให้กันเด้อค่ะ Subscribe พี่กุ้งเด้อค่ะ จะได้เป็นกำลังใจกันมื้อนี้พี่กุ้งกับมี เว้าหน่อยๆบ่เว้าหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่กุ้งสิบอกว่า ปกติพี่กุ้งสิเว้าเรื่อง skincare melasma or dark spot เนาะค่ะแต่พี่กุ้งอะมาเที่ยวทะเลพี่กุ้งสิบ่ใส่เลยค่ะ ครีมที่มีกรดอย่างมากพี่กุ้งจะใส่แค่ครีมกันแดดแต่ตอนนี้หน้าพี่กุ้งก็ little bit นะคะดำนิดหน่อย ดำนิดหน่อยแต่ก็ดำโอเค เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะกลับไปเราค่อยว่ากันใหม่ตอนนี้นะค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พี่กุ้งในเด้อจ้าเป็นกำลังใจกัน คนไทยไม่ช่วยกันแล้วเราจะช่วยใครเนาะค่ะ สิ่งที่เราทำได้เราต้องช่วยคนไทยด้วยกัน ค่ะคลิปนี้กะ ขอบคุณหลายๆค่ะ thumb up กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน